ฝึกคำนวณเลขติดลบไปกับคณิตพี่ถา EP 1 ครับสำหรับคลิปสรุปชุดนี้เนี่ยเราจะมาคุยเรื่องของจำนวนเต็ม ซึ่งเป็นบทแรกครับของคณิตม.1 เทอม 1 หรือก็คือบทแรกของคณิตม.ต้นเลยนั่นเองครับเราจะมารู้จักจำนวนที่มากขึ้นกว่าตอนประถมกัน โดยหนึ่งในเครื่องมือที่จะช่วยให้เราเห็นภาพมันชัดก็คือสิ่งที่เรียกว่าเส้นจำนวนนะครับในเส้นจำนวน1เส้นเนี่ยถ้าพี่ถาให้ตรงกลางเป็นเลข0ครับเวลาเราเดินมาทางขวามือก็เหมือนนับเลขธรรมดาเลยตัวแรกที่จะเจอก็อาจจะเป็นเลข1เลข2เลข3เลข4แบบนี้ไปเรื่อยๆครับเรื่องน่าสนใจคือแล้วถ้าเกิดเราจะเดินไปทางซ้ายของเส้นจำนวนครับ ถ้าเราเดินเนี่ยตัวแรกที่จะเจอจะถูกเรียกว่าเลข -1 ตัวถัดมาก็จะเป็นเลข -2 ครับตัวถัดมาก็จะเจอเลข -3 ตัวถัดมาอีกก็จะเจอเลข -4 นั่นเองครับเพราะฉะนั้นในจำนวนเต็มเนี่ยถ้าตอนสมัยประถมพี่ถาคิดว่าเด็กๆน่าจะรู้จักแค่โซนขวามือเป็นหลักถูกไหมก็0 1 2 3 4หรือเศษส่วนทศนิยมก็จะเป็นเลขที่อยู่ทางด้านขวามือเป็นหลักคราวนี้เราจะมาคุยถึงทางด้านซ้ายมือที่เป็นเลขติดลบกันมากขึ้นครับโดยเลขติดลบตรงนี้พี่ถาขอเปิดประเด็นก่อนว่าเลขติดลบเนี่ยมันไม่ได้มีแค่จำนวนเต็มนะติดลบที่เป็นเศษส่วนก็มีติดลบที่เป็นทศนิยมก็มีลบ 0.7 อะไรแบบนี้มีเหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเราเข้าใจ เรื่องคุณสมบัติของเลขติดลบจากจำนวนเต็มซึ่งมันจะเข้าใจง่ายเนี่ยแล้วเดี๋ยวตอนเป็นทศนิยมมันก็จะเป็นเรื่องแบบเดียวกันเพราะนั้นเลขติดลบเนี่ยปกติเราจะเรียนจากจำนวนเต็มเป็นหลักกันนะครับคราวนี้ฮะคุณในจำนวนเต็มเนี่ยเดี๋ยวเรามาจัดหมวดหมู่กันสักนิดหนึ่งก็คือจำนวนเต็มครับภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้คำว่า integer ซึ่งจะแทนกันด้วยตัว i แต่บางตำราที่มีความเป็นคณิตจ๋าๆเนี่ยจะแทนกันด้วยตัว z นะครับเราจะพบว่าไอ้จำนวนเต็มกลุ่มก้อนที่เราจะคุยกันเนี่ยประกอบไปด้วย3กลุ่มใหญ่ๆครับ3กลุ่มนี้เริ่มจากทางด้านขวามือ1 2 3 4 5 6 7 8 9ที่เรารู้จักเนี่ยมันก็คือตอนเด็กๆเรารู้จักมันในนามของจำนวนนับภาษาอังกฤษเรียกว่า natural number จำนวนธรรมชาติใช่ไหมแต่ในหัวข้อจำนวนเต็มเนี่ยมันจะถูกเรียกว่าจำนวนเต็มที่เป็นบวกหรือจำนวนเต็มบวกตรงๆเลยครับสัญลักษณ์เนี่ยก็จะใช้ไอ้ตัว i แล้วห้อยบวกไว้ข้างบนหรือจะเป็นตัว z แล้วห้อยบวกไว้ข้างบนก็ได้นะครับตัวถัดมาเนี่ยเราจะพูดถึงคนที่เป็นกรรมการห้ามมวยครับระหว่าง2ฝั่งเนี่ยไอตัวตรงกลางตัวนี้เลข0เนี่ยจะมีอยู่โดดเด่นคนเดียวเท่านั้นถูกเรียกว่าจำนวนเต็ม0ครับก็จะเป็น i แล้วมียกกำลัง0ไว้ข้างบน z แล้วยกกำลัง0ไว้ข้างบนแบบนี้ครับใช้ตัวไหนก็ได้นะแล้วก็จะมีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นด้วยคือเลข0เท่านั้นและคนใหม่ที่เราจะมาทำความรู้จักกันละเอียดหลังจากนี้นะครับก็คือเลขทางด้านซ้ายมือ -1 -2 -3 -4 -5 -6 -7 ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะถูกเรียกว่าจำนวนเต็มลบครับก็จะเป็น i ยกกำลังลบหรือ z ยกกำลังลบนั่นเอง นั่นแปลว่าอย่างแรกเนี่ยในจำนวนเต็มอยากจะให้เข้าใจก่อนมันจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆก็คือจำนวนเต็มบวกที่รู้จักกันอยู่แล้วจำนวนเต็มศูนย์มีอยู่คนเดียวกรรมการห้ามมวยแล้วก็จำนวนเต็มลบครับมี3กลุ่มและแน่นอนว่าตัวที่เดี๋ยวเราจะมารู้จักมันโดดเด่นหน่อยก็คือจำนวนเต็มลบและสิ่งที่อยากจะให้สังเกตอย่างแรกซึ่งถือเป็นคุณสมบัติเด่นมากครับของตัวเลขติดลบเนี่ยนั่นก็คือไอ้ตัวเลขชุดนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราเดินไปทางขวา 0 1 2 3 4 ยิ่งเดินไปทางขวาเท่าไหร่ยิ่งมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆเท่านั้นถูกปะ แต่ในทางกลับกันสมมุติว่าถ้าเราเดินทางขวามือเดินมาทางซ้ายเนี่ยค่ามันจะลดลงจาก4เหลือ3จาก3เหลือ2จาก2เหลือ1จาก1เหลือ0แปลว่าถ้าเดินไปทางซ้ายอีกครับ0ไปลบ1ค่าจะลดลงลบ1ไปลบ2ค่าจะลดลงลบ2ไปลบ3ค่าจะลดลงลบ3ไปลบ4ค่าจะลดลงน้อยลงไปเรื่อยๆครับและนั่นส่งผลให้นี่คือคีย์สำคัญคุณสมบัติเด่นของตัวเลขติดลบเลยนั่นก็คือยิ่งตัวเลขติดลบมากๆครับจะมีค่าน้อยและยิ่งตัวเลขติดลบน้อยๆจะมีค่ามากครับยิ่งตัวเลขติดลบมากๆจะยิ่งอยู่ทางซ้ายมากๆจะมีค่าน้อยนิดในขณะที่ตัวเลขติดลบน้อยๆครับก็จะมีค่ามากกว่านั่นเองอย่างกรณีนี้ถ้าพี่ถาเปรียบเทียบระหว่างลบ4กับลบ1นะครับลบ4ติดลบเลขมากมีค่าน้อยติดลบเลขน้อยมีค่ามากลบ4เนี่ยก็จะน้อยกว่าลบ1ครับนี่ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่สำหรับเด็กๆม.ต้นม.1 เลยมือใหม่หัดขับเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาค่อยๆทำความคุ้นชินกับมันสักนิดนึงเดี๋ยวเวลาไปเรียนที่โรงเรียนเนี่ยก็จะมีพวกแบบฝึกหัดให้ตอบว่าตัวไหนมากกว่าตัวไหนนั่งทำไปเรื่อยๆเพื่อฝึกความคุ้นชินของจำนวนตรงนี้นิดหน่อยนะครับแต่เรื่องนี้โทษทีนะพี่ถาไม่ได้ฝึกให้นะครับทีเนี้ยไอตอนที่1เนี่ยพี่ถาอยากจะคุยเรื่องของการใช้ประโยชน์ซะมากกว่าสำหรับไอ้เลขติดลบตรงนี้นะครับโดยการใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันสำหรับเลขติดลบเนี่ยมีเจอบ้างเหมือนกันนะยกตัวอย่างอย่างแรกเนี่ยเลขติดลบมักจะแสดงการเปลี่ยนแปลงแบบถดถอยอย่างเช่นหุ้นตกลบ 12% ถ้าเห็นลบ 12% เนี่ยเขารู้เลยว่ามันกำลังตกดิ่งปกติเลขติดลบจะมักจะทำหน้าที่แทนการถดถอยแทนการลดลงแทนความหมายที่ไม่ดีช่วงนี้ชีวิตติดลบมากเลยอะเนี่ยมันแทนความหมายด้านนี้นึกออกใช่ไหมเป็นเรื่องที่เป็นภาษาที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันปกติเลยนะครับหรืออีกเรื่องนึงที่พี่ถาเห็นว่าเห็นภาพชัดอยู่ก็คือเรื่องของอุณหภูมินะครับผมตัวอุณหภูมิตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าประเทศไทยเราใช้อุณหภูมิ0องศาเซลเซียสใช้หน่วยองศาเซลเซียสถูกไหมและ0องศาเซลเซียสเนี่ยมันคือจุดเยือกแข็งของน้ำแข็งถูกไหมครับแต่ว่าถ้ามันต่ำกว่านั้นเนี่ยลบ1ลบ2ลบ3มันก็จะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า0องศาเซลเซียสได้ เราก็อาจจะเจออุณหภูมิแบบนี้แม้ว่าในประเทศเราอาจจะมีบ้างแค่บางช่วงเวลาและบางภูมิภาคแต่มันก็มีนะถูกไหมครับในขณะที่ต่างประเทศเนี่ยเขาใช้อุณหภูมิหน่วยอื่นกัน มันก็อาจจะไม่ได้เจอเลขติดลบหรือก็จะเจอยากกว่านิดหน่อยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็เลขติดลบเนี่ยอันนี้อาจจะเจอบ้างแต่ก็เจอยากอยู่เหมือนกันนะนั่นก็คือพี่ถาเรียกมันว่าความสูงเชิงเปรียบเทียบครับเช่นเรือดำน้ำเนี่ยอยู่ที่ระดับความลึก40เมตรถ้าพูดภาษาบ้านเนี่ยเราจะพูดว่าอยู่ที่ระดับความลึก40เมตรถูกไหมแต่ถ้าพูดเป็นภาษาแบบดู ทางวิทยาศาสตร์หรือทางคำนวณหน่อยเนี่ยเราอาจจะเซตให้ระดับผิวน้ำเป็นศูนย์ครับเราจะเรียกระดับตัวนี้ว่าลบ40เมตรจากระดับผิวน้ำอ่ะมันจะมีเชิงเปรียบเทียบว่าเราเปรียบเทียบกับอะไรอยู่ต่ำลงมาตรงนี้ก็เรียกลบ40เมตรจากระดับผิวน้ำครับซึ่งเอาจริงพี่ถามว่ามันก็ในเชิงพูดปกติก็คงไม่ได้พูดขนาดนั้นแหละแต่ว่าน่าจะใช้ในพวกแบบการคำนวณหรือการอ้างอิงมากกว่าแบบนั้นนะครับหลักๆใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะใช้กันประมาณนี้ซึ่งพี่ถาจะบอกว่าถ้าจะเรียนเลขติดลบเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยสามารถปิดคลิปได้เลยเพราะมันใช้แค่นี้แหละมันก็ไม่ได้ใช้มากไปกว่านี้เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่หรอกครับแต่ถ้าเกิดเราจะเรียนหลังจากนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะเรื่องของการคำนวณเลขติดลบเนี่ยพี่ถาว่ามันควรจะคุยในมุมมองของเรื่องของอาชีพในสาย STEM ครับสาย STEM ก็คือ Science Technology Engineering Mathematics แล้วก็อื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องกับการคำนวณระดับสูงเนี่ยพวกอาชีพเหล่านี้คณิตศาสตร์มันคือเครื่องมือและภาษาที่ไปทำความเข้าใจความรู้ในสายอาชีพเหล่านี้ครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าการคำนวณเลขติดลบให้เป็นมันอาจจะไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันอะไรหรอกครับแต่ว่ามันคือการเตรียมความพร้อมสำหรับการที่เราจะไปเรียนอาชีพเหล่านี้แน่นอนว่าพี่ถาเข้าใจว่าเด็กม.1 เนี่ยมันก็คงยังไม่ได้คิดหรอกว่าตัวเองจะได้ประกอบอาชีพเหล่านี้ไหมถูกป่ะแต่มันก็คือการเปิดโอกาสชีวิตไงอย่างน้อยถ้าเราคำนวณได้เราก็น่าจะไปเรียนอาชีพเหล่านี้ได้นะถูกป่ะคำนวณไม่ได้ก็ไม่ต้องไป <laughs> ก็แค่นั้นถูกป่ะอย่างน้อยที่สุดมันก็เตรียมความพร้อมเตรียมอาวุธไว้ติดตัวอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคุยตรงนี้เลยถ้าพูดถึงการคำนวณเลขติดลบอะไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันแต่ว่ามันใช้ในการเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นในการไปทำความเข้าใจความรู้ในสายอาชีพเหล่านี้ครับโดยเฉพาะในระดับม.ต้นเนี่ยไอ้การคำนวณเลขติดลบมันจะเป็นพื้นฐานในการไปเรียนทักษะสำคัญ2ตัวซึ่งถือเป็นทักษะกระดูกสันหลังเลยของคณิตม.ต้นครับตัวหนึ่งก็คือเรื่องสมการบางคนอาจจะเคยเจอสมการตอนประถมมาแต่พี่เถาค่อนข้างมั่นใจว่าอาจจะยังเรียนมันอย่างไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักเพราะว่า การจะจัดการสมการได้แข็งแรงมันต้องคำนวณเลขติดลบเป็นเรื่องเป็นราวได้ก่อนครับมันถึงจะคำนวณสมการได้อย่างมือโปรมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่เคยเรียนสมการมาตอนประถมแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอทำเลขติดลบได้เดี๋ยวสมการก็จะยกระดับการแก้ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับและในทางกลับกันขอเตือนไว้ตรงนี้เลยถ้าเกิดเรียนเรื่องเลขติดลบไม่รู้เรื่องก็จะเรียนสมการไม่รู้เรื่องและการไม่รู้เรื่อง2ตัวนี้ครับการันตีได้เลยว่าเรียนคณิตมัธยมอย่างเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้แน่นอนเปิดประเด็นไว้ตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังเรียนในหัวข้อที่จริงๆสำคัญนะแต่ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความสำคัญเว้ยแต่ย้ำนะเลขติดลบสำคัญมากเพราะทำเลขติดลบไม่ได้ก็ทำสมการไม่ได้และทำเลขติดลบไม่ได้ก็ไปจัดการตัวแปรไม่ได้การจัดการตัวแปรเนี่ยมันเป็นทักษะที่มันเป็นเรื่องของความเข้าใจการใช้สูตรการพิสูจน์สูตรต่างๆการแก้สมการสลับซับซ้อนขึ้นครับซึ่งเรื่องพวกนั้นเนี่ยมีโอกาสเจอเลขติดลบที่จะต้องมีการคำนวณทั้งหลายอยู่แล้วเหล่านี้ทั้งสิ้นครับงั้นเลขติดลบเนี่ยมันถือเป็นประตูบานแรกที่สำคัญมากในการจะเรียนคณิตมัธยมรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องและประตูบานนี้เป็นประตูบานที่1ใช่ไหมประตูบานที่2กับบานที่3อีก2บานนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยอย่างน้อยที่สุดเรามีโอกาสได้เจอกันในคลิปสรุปชุดนี้แล้วเนี่ยไอ้เลขติดลบที่พี่ถาจะคุยหลังจากนี้เป็นต้นไปอยากจะพี่ถาให้ไอเดียไปแต่อยากจะให้ไปฝึกเพิ่มเติมให้แข็งแรงนะครับเพราะนี่คือทักษะสำคัญมากจริงๆถ้าจะเรียนคณิตมัธยมให้รู้เรื่องนะและแน่นอนว่าหลังจากนี้ครับหนึ่งในเรื่องสำคัญมากจะทำมันเป็นอาชีพได้ก็ต้องคำนวณได้ถึงจะจัดการได้ครับไอการคำนวณเลขติดลบเนี่ยพี่ถาแบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ๆคือบวกลบพี่ถาจะนับเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วก็มีการคูณแล้วก็มีการหารครับโดยตอนที่ใช้เนี่ยก็จะขอบวกลบจำนวนเต็มเนี่ยใช้ตอนเยอะหน่อยนึงแล้วก็การคูณตอนนึงได้การหารตอนนึงได้ตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวที่เหลือครับมาว่ากันตอนถัดๆไปของคลิปสรุปชุดนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันตอนหน้าอย่าลืมนะฮะคิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับบ๊ายบายครับ